ค่ะ ตอนนี้เราจะปิดงานแถวที่ สองนะคะ เราก็โซ่สี่ขาแล้วเราก็จะมาลงตรงนี้ ตรงโซ่สามตรงนี้นะคะ เชื่อมเลย เสร็จแล้วเราจะทำ เส้นตัวนี้นะ ทำเส้นนี้ตัวนี้ค่ะ ขึ้นโซ่สาม สอง สาม พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก โซ่สอง ปักลงอีกสองหลักใน ช่องเดียวกันนะคะ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เชื่อมตรงนี้ โซ่สามนะ มาลงตรงช่องโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มลงสองหลัก แล้วก็โซ่สอง ลงอีกสองหลักนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกกลับ พลิกกลับแล้วเราก็จะเลื่อนห่วงเข้ามาอยู่ตรงในข้างด้านในตรงนี้นะคะ ทำอย่างนี้ แล้วก็โซ่ สาม พันหัวเข็ม หนึ่งหลัก โซ่สอง ลงอีกสองหลักในช่องนี้เดียวกันนะคะ ช่องเดียวกันนะ สองหลัก จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ มาลงตรงนี้ เชื่อมตรงนี้นะคะ จะออกมาอย่างนี้ แล้วก็ โซ่สาม พลิกกลับ พลิกขึ้นมา แล้วก็ สอง ลงตรงนี้สองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลักในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ พลิกกลับค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาอยู่ในช่องโซ่สอง แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มลงในช่องหนึ่งหลัก โซ่สอง ลงอีกสองหลักในช่องเดียวกัน อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลง ตรงช่องนี้ เราจะใช้กะระยะนะคะ กะระยะ มันจะได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ โซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกขึ้นมา พลิกขึ้นมาแล้วก็ลงสองหลัก โซ่สองนะคะ กั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ลงอีกสองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งพลิกกลับมา พลิกกลับมาอย่างนี้แล้วก็ เลื่อนห่วงเข้ามาอยู่ในช่องโซ่สอง แล้วก็ขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็มลงหนึ่งหลัก รวมกับโซ่เป็นสองหลักนะคะ อย่างนี้แล้วก็โซ่สอง กั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ลงอีกสองหลัก จะได้อย่างนี้แล้วเราก็จะมาลง ตรงนี้ เราจะทำอย่างนี้ไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ จนถึงตรงนี้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้แถวที่สามของเราทำ เสร็จแล้วนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของงานละ คือตรงนี้นะ ก็ทำมาได้จะถึงจุดเชื่อมต่อแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อม เราทำสอง ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เชื่อมเข้าไป แล้วเราก็จะเลื่อนห่วงพลิกพลิกด้านในออกมานะคะ เราก็จะเลื่อนห่วง เข้าไป ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับ พลิกกลับ แล้วก็มาเชื่อมกับจุดตรงนี้ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันมันเท่ากันอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเลื่อนห่วงเข้ามาด้านในอย่างนี้ แล้วก็โซ่สาม เราจะทำหลักนะคะ ตรงนี้เราจะทำเราเราจะทำช่วงนี้ โซ่สามนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลง หนึ่ง โซ่สอง เอ่อ โซ่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่โซ่สอง โซ่หนึ่ง โซ่โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงสองหลักในช่องเดียวกัน ตรงนี้ เสร็จแล้ว กั้นด้วย โซ่สาม กั้นด้วยโซ่สามนะคะ สองหลัก แล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงอีกสองหลักในช่องเดียวกัน จะได้อย่างนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สาม โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่อง ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็มาลงตรงนี้ สองหลัก กั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงอีกสองหลัก มันจะได้อย่างนี้นะคะ ก็จะทำไปจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ โซ่สาม ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้เหมือนเดิม สองหลัก กั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สาม โซ่สามข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ สองหลัก โซ่หนึ่ง และก็ลงอีกสองหลัก ตามด้วยโซ่สาม ก็จะได้อย่างนี้นะคะ จะออกมาอย่างนี้ เราก็ทำจนถึงตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแถวที่สี่นะคะ